สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักของป้านาถทุกท่านนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ช่วงนี้เหรียญกระแสเหรียญหมุนเวียนนะคะ ชนิดราคา 10 บาทมาแรงมากค่ะ 10 บาทหมุนเวียนนะคะ มาแรงมาก คือที่ประมูลนะคะ ประมูลจบเมื่อเร็วๆนี้นะคะ 10 บาทหมุนเวียนพ.ศ. 2533 นะคะ จบประมูลที่ 1,150,000 บาทนะคะ รวมภาษีด้วยก็ตกประมาณ1,200,000 กว่า เหรียญ10เหรียญเดียวอะค่ะ 2533อะค่ะ1,200,000นะคะ แล้วหลายท่านก็ต้องการที่จะเป็นเจ้าของนะคะ มีเงินซื้อค่ะ แต่ท่านผู้ที่ครอบครองเขาไม่ปล่อยก็ซื้อไม่ได้นะคะ มีเงินก็ซื้อไม่ได้ค่ะ เหรียญเดียว1 ล้านนะคะ เป็นกระแสที่ฮือฮามากนะคะ เป็นเหรียญในฝันของนักสะสมค่ะสำหรับคลิปนี้ป้านาก็เลยเอาถือโอกาสนำเหรียญหมุนเวียนมานำเสนอเลยนะคะ ที่ป้านารับซื้อนะคะ รับซื้อ 10 บาทปี 2541 นะคะ 2531 ก็รับนะคะ 10 บาทปี 2531 10 บาทปี 2541 10 บาทปี 2542 และ 10 บาทปี 2534 ค่ะ ที่ป้านารับซื้อนะคะ ขั้นตอนในการส่งขายเหรียญนะคะ คือขอให้ท่านเนี่ยค่ะเบอร์ไลน์นะคะ เบอร์ไลน์นะคะเบอร์นี้ add ไลน์นะคะ อย่าโทรมาไม่มีคนรับค่ะ เพราะเป็นเบอร์ไลน์นะคะ add ไลน์ค่ะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนในไลน์นะคะ 0626272555 นะคะ เพิ่มเพื่อนนะคะ เพิ่มเพื่อนในไลน์นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือ ถ่ายรูปเหรียญหรือธนบัตรที่ท่านจะขายนะคะ เน้นย้ำว่าที่ท่านจะขายนะคะ ไม่ขายก็ไม่ต้องถ่ายมานะคะ ที่ท่านจะขายถ่ายส่งมาให้ป้านาถดู ให้ป้านาถตีราคาให้นะคะ ถ้าธนบัตรหรือเหรียญที่ท่านถ่ายรูปมา ถ้าดูแล้วป้านาถไม่รับป้านาถก็จะบอกไปเลยว่าไม่รับค่ะ แล้วถ้ารับนะคะป้านาถก็จะส่งที่อยู่ให้ป้านาถจะบอกราคาก่อนว่าป้านาถรับซื้อในราคานี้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 ถ้าท่านพอใจในราคาท่านจะขายป้านาถส่งที่อยู่ให้นะคะ ท่านส่งของมาถึงป้านาถแบบนี้นะคะ ของมาถึงปุ๊บป้านาถเช็คของถูกต้องนะคะป้านาถโอนเงินให้ทันทีค่ะ เยอะค่ะที่ส่งมาให้ป้านาถแล้วส่งแล้วส่งอีกส่งเยอะค่ะ บางท่านส่งมาเป็น10 ครั้งแล้วนะคะ ค่ะป้านาถซื้อจริงขายจริงส่งจริงค่ะนะคะ แล้วก็มีบางท่านนะคะที่คอมเมนต์มาบอกป้านาถว่าทำไมป้านาถรับซื้อในราคา100บาทอย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ10บาทปี41นะคะเหรียญอื่นป้านาถขายไม่แพง มี10บาทปี41ที่ป้านาถขายราคาสูงค่ะคือป้านาถรับซื้ออยู่ในกลุ่มเนี่ยค่ะใน LINE ในเฟซใน YouTube เนี่ยค่ะป้านาถรับซื้ออยู่ที่เหรียญละ100บาทนะคะ10บาทปี41 10บาทปี41ป้านาถรับซื้ออยู่ที่100บาทและป้านาถขายออกเหรียญละ150บาทดูเหมือนแพงใช่ไหมคะแพงจริงๆค่ะกำไรเยอะเกิน มีหลายท่านที่ทักมานะคะขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้มีโอกาสถามมาถามแล้วให้ป้านาถมีโอกาสชี้แจงนะคะคือ ทำไมป้านาถถึงได้ซื้อถูกและขายแพงใช่ไหมคะเหตุผลของป้านาถคือ เหรียญที่ FC ส่งมาขายที่ท่านผู้ชมส่งมาขายป้านาถป้านาถไม่ได้ไปเลือกเอง ใช่ไหมคะป้านาถไม่ไปเลือกเองมีบางท่าน คัดส่งมาให้ป้านาถคัดจริงๆค่ะ เข้าใจคำว่าคัดไหมคะ คัดไม่ใช่คัดสวยมาให้นะคัดทิ้งค่ะ คัดทิ้งส่งมาให้ป้านาถด้วยความที่ป้านาถไม่อยากจะเรื่องเยอะไม่อยากมีปัญหาไม่อยากจะอะไรกับใครทั้งหมดส่งมาไม่เป็นไรส่งมาป้านาถก็รับแล้วป้านาถก็โอนเงินไปตามที่ ตกลงกันค่ะคือเหรียญ10บาทปี41ตกลงกันอยู่ที่100บาทนะคะ เพราะตอนที่ถ่ายมาให้ชมอ่ะถ่ายรูปมาให้ดูอ่ะนะคะท่านเขา ก็ถ่ายมาเพียงเหรียญหรือ2เหรียญเท่านั้นใช่ไหมคะว่ามีจริงอ่ะป้านาก็ตกลงว่ารับซื้อเท่านี้บางท่านก็ไม่ ได้ถ่ายรูปละค่ะ รวมๆค่ะรวมๆก็ส่งมาเลยค่ะ เพราะป้านารับซื้ออยู่แล้วในราคานี้41รับซื้อจริงค่ะ ค่ะเสร็จแล้วเหรียญที่เขาส่งมานะคะเป็นเหรียญที่เขาคัดทิ้งค่ะซึ่งป้านาก็ขายไม่ได้เลยนะคะอันนั้นค่ะก็คือจบไปก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะคะ สาเหตุตรงนี้แหละค่ะที่ป้านาถึงต้องซื้อถูกและขายแพงคือเหรียญไม่ได้ไปคัดเองนะคะเขาคัดส่งมาให้ค่ะเนี่ยค่ะเดี๋ยวป้านาให้ดูที่เขาคัดส่งมา เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเหรียญเขาคัดนะคะ10บาทปี41ค่ะเหรียญเขาคัดส่งมาให้ป้านาถนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเจออย่างนี้ก็คือมันก็ขายไม่ได้แล้วเนาะ ยังไงก็ขายไม่ได้สมมุติถ้ามา10เหรียญ นะคะ10เหรียญเจอสักเหรียญหรือ2เหรียญถ้าป้านาถไม่บวกกำไรเยอะนะคะบวกสัก 10% 20% เอาบวก 20% คือขาดทุนแล้วนะคะขาดทุนแล้วคือดีก็มีนะคะบางท่านนะส่งมานะคะเหรียญสวยมากค่ะเหรียญดีมากจริงๆค่ะต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ท่านส่งมาเหรียญสวยๆนะคะแต่บางท่านนะคะส่งมา อย่างที่ป้านาให้ดูเนี่ยค่ะอย่างนี้นะคะป้านาไม่บอกนะคะว่าใครท่านก็คงจะรู้เองอะไรค่ะว่าใครส่งมาเขาถ้าดูอยู่เขาก็คงจะรู้แหละว่าเหรียญเขานะคะ จะบอกว่าไม่รู้เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะเพราะเหรียญถูกขัด ถูกขัดแล้วทำความสะอาดแล้วค่ะนะคะเขาคัดส่งมาให้ป้านาจริงๆค่ะเยอะค่ะเยอะ เนี่ยไม่จริงๆเนี่ยอันนี้เป็นบางส่วนคืออันนี้เพิ่งแกะใหม่ไม่นานนะคะป้านาถยังไม่ได้แยกออกก็เลยเห็นอยู่ถ้าเป็นบางรุ่นป้านาถก็แยกออกไปแล้วคัดออกไปแล้ว เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวป้านาถจะเอามาให้ดูเลยว่าที่เหรียญที่เขาส่งมา สภาพ ยังไงบ้างนะคะเนี่ยค่ะเหตุผลของป้านาถที่รับทำไมถึงรับซื้อถูกแล้วทำไมถึงขายออกแพงนะคะถ้าเป็นเหรียญที่เราไปเลือกเองใช่ไหมคะ อย่างเช่นที่คนมาซื้อของหน้าร้านมานั่งเลือกอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหมคะเหรียญไม่สวยแล้วก็ไม่เอาไปอย่างนั้นนะโอเคใช่ไหมคะเราก็ต้องซื้อในราคาที่ กำไรนิดหน่อยแล้วก็ไปได้แล้วแต่อย่างของป้านาถนะคะอัตราเสี่ยงสูงค่ะป้านาถบอกเลย ค่ะอัตราเสี่ยงสูงเป็นพศน่ะใช่ค่ะพศน่ะใช่ถูกต้องนะคะ แต่พอมาดู เนี่ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะ41เขาก็ถ่ายรูปมาให้ดูเนาะ41แบบนี้ใช่ไหมคะก็41อ่ะก็ปกติก็รับนะคะ แต่พอมาแล้วเขาเป็นสภาพอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็ไม่เป็นไรไม่ว่าอะไรกันนะคะมาแล้วก็รับค่ะมาแล้วก็โอนเงินตามปกติค่ะไม่มีปัญหานะคะแต่คือป้านาถมาอ้างอิงตรงที่ว่าทำไมถึงซื้อถูกและขายแพงนะคะคือเหตุผลของป้านาถคือตรงนี้นะคะให้เข้าใจป้านาถด้วยนะคะค่ะสำหรับ ท่านที่ไว้วางใจส่งมาให้ป้านาถนะคะป้านาถก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะขอบพระคุณมากเลยนะคะค่ะ ขั้นตอนอย่างที่บอกไปเลยนะคะถ่ายรูป ส่งเข้ามาในไลน์นะคะแอดไลน์เบอร์นี้นะคะ ให้ป้านาถดูว่ารับไหมรับราคาเท่าไหร่นะคะพอใจแล้วค่อยส่งของมานะคะส่งของมาถึงป้านาถเช็คของเรียบร้อยป้านาถโอนตังให้ทันทีค่ะ ป้านาถจะไม่ดองนะคะของมาถึงป้านาถโอนเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะป้านาถขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่กรุณารับชมนะคะป้านาถขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ